สวัสดีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขากำลังกังวลใจอะไรเกี่ยวกับคุณนะ เขากำลังกังวลใจอะไรเกี่ยวกับคุณ อืม เขามองว่าเหมือนคุณจะหันหลังให้เขาหรือเปล่าเนี่ย แบบไม่เอาแล้วจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรือเปล่า โอ้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ เนี่ย แล้วเขาก็มองว่าคุณดูนิ่งจังเลยตอนเนี้ย ดูนิ่ง ดูเก็บตัว ดูแบบว่า แบบอยู่กับไม่ไปไหนอะ่ะ เออ แต่เขาก็มองว่าคุณก็น่าจะยังมั่นคงกับเขานะ อะไรกับเขานะ อืม เขามองว่าเนี่ยเหมือนคุณ เหมือนเขากลัวว่าคุณจะเดินจากเขาไปอ่ะ คุณจะตัดใจจากเขา คุณจะแบบ เฮ้ยฮึดขึ้นมาแล้วก็ไม่เอาเขาแล้วหรือเปล่า เนี่ย แต่เขาก็มองว่าเหมือนคุณก็น่า ถึงแม้ตอนเนี้ย คุณอาจจะมีแอบคิดว่าอยากจะตัดใจ แต่คุณก็น่าจะยังรักเขาอยู่นะ ยังมีความรู้สึกดีต่อเขาอยู่นะ แต่อาจจะเป็นอารมณ์แบบ ไม่ค่อยยอมเขาดูดูเป็นอารมณ์ไฟๆกันยังไงไม่รู้สิ อืม แล้วเขาดู